นี่นะครับ เสื้อสีดำ ให้จับแบบนี้นะครับ ใส่ เวลาใส่ไม่ต้องใส่แบบเข้าไปแบบนี้นะ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็จับแขนเสื้อสองอันนะครับ นี่ครับ แล้วคุณก็ยืดแบบนี้นะครับ แล้วคุณไม่ต้องเห็นผมนะ แล้วคุณก็เอา ตอนแรกเป็นแบบนี้ เอาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> มัดไปข้างหลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มัดไม่ได้ขออีกที นี่ครับ ดึงแบบนี้นะครับ มาแปะไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็มัดข้างหลัง เอาแขนเสื้อไปมัดนะครับ โอ้ย มัดไม่ได้สักที นี่ แล้วก็เปิดให้เห็นหน้าคุณหน่อยนะครับ นี่ครับก็ได้โม่งมาแล้วนะ นี่ข้างหลังมัดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ สามารถแต่งเป็นหน่วย swat ได้นะครับ ขั้นแรก มีแว่นนะครับ แว่นแบบนี้ เสียบลงไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องอยู่ตรงหูนะ ให้อยู่ตรงนี้ แขวนกับหูข้างนอก ต่อไปหมวกกันน็อก นี่ครับหมวกกันน็อกแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้ของหน่วย swat นะ เราจะทำให้เหมือนหน่วย swat โอเค แบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ถอดก่อนเดี๋ยวคนจำไม่ได้ โอเค บ๊ายบายครับ